ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม ก็วันนี้เราจะมาทำเกม Arsenal ยังไงให้ลื่นที่สุด <coughs> กินยาหน่อย ก็หลายๆคนอาจจะเล่นแล้วแบบยังไงอะปรับกับอะไรยังไงอะคนที่แบบคอมสเปคต่ำแบบต่ำมากๆแบบของผมเนี่ยของผมนี่น่าจะปานกลางนะ ไม่ได้ต่ำมากหรอกของผมปานกลางเพราะก็พอยังเล่นเกมพวก GTA ได้เนี่ยครับผม ก็ เราจะปรับยังไงให้ลื่นที่สุด ก็ใครที่อยากจะอวยก็ หลังจากที่ปล่อยคลิปไปเนี่ยบางคนก็จะอวยแบบว่า อวยแบบว่าเด็กอนุบาลก็ทำได้อย่า มันทำได้ก็เพราะว่าเด็กมันเจนใหม่ไงอ่ะ ยังไงใครๆก็ต้องทำได้ใครที่เป็นเจนเก่าก็ทำให้มันทีนะ <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่นหยอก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  ใครๆก็ทำได้แหละนะแต่ว่า อันนี้มันจะลึกหน่อยนะอันจะลึกมาก เราก็เอาไปให้สุด สิ่งที่แล้วถ้าเกิดว่าหลังจากที่ปล่อยคลิปไปแล้วก็บางคนก็จะมีคนถามว่าทำเพื่อ เนี่ยคือ มันจะมีคอมเมนต์นึงอ่ะแต่ผมจะไม่เอ่ยนะ ที่เราทำไปนะทำเพื่อ อย่าให้กูรู้นะว่า ใครที่แบบว่า เฮ้ยใครๆก็ทำได้นี่เรื่อง setting ไงแบบค่ายังไอ้ setting ยังไงให้แบบลื่นที่สุดเนี่ย เดี๋ยวก็รู้เองแหละนะถ้าเป็นน้องมาดูคลิปนี้ โอเคนั้นเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยก็ สิ่งที่ผมเตรียมมาตั้งหลายอย่างนะ มันไม่เกิน5อย่างอ่ะ ก็คือไอตัวนี้ครับมันจะมีโปรแกรมตัวหนึ่งครับที่เป็นตัว Unlock Frame Unlock FPS ก็คือตัวนี้ครับผม Roblox FPS Unlock ก็คือตัวนี้จะเป็นตัว เป็นตัว Unlock Frame จาก 60 จนถึงหลักร้อยครับผมแต่มันจะตันแค่240นะ เพราะว่าผมปรับสุดมาแล้วก็มันตันแค่240นะถ้าเกิดว่าเราปรับ ถ้าเราปรับขนาดจอของเกมเนี่ย แบบให้เล็กลงเนี่ยมันตันแค่นั้นเองครับ อันนี้ครับก็คือ FPS Unlock ไอตัวนี้แหละนะที่ทำให้เรานั้นลื่นไหลลื่นปื๊ดครับผม แล้ว วิธีใช้ก็ ตอนดาวน์โหลดเนี่ยก็ตามนี้ครับผม พอเรากดเข้าเว็บนี้ครับก่อนอื่นนะก็กดเข้ากินอะไรกินไอเว็บตัวนี้ก่อนนะครับผม หลังจากนั้นก็ ใครที่ใช้ Windows 64 หรือ 32 เนี่ย สำหรับผมนะของผมก็ 64 บิตนะ 64 บิตอันนี้ไม่ต้องกดหรอก อันนี้สำหรับผมนะไม่ต้องกดใครที่ยังไม่ได้โหลดก็โหลดมาเลยครับผมกดโหลดมาเลย กดโหลดไปเพื่อนไปด้วยเดี๋ยว ว่าเดี๋ยวทำไมไม่โหลดนะ กดโหลดไปแล้ว แล้วก็จากนั้นเราก็รอ ไม่ต้องรอหรอกสำหรับผมนะไม่ต้องรอ เพราะว่าผมโหลดไปแล้วนี่ครับผมไอตัวนี้ แล้วก็จากนั้นก็กดเปิด นี่ผม นี่มันจะมีFPS ตัว cap เป็นตัวยังไงเป็นตัว cap FPS เอาไว้ครับผม มีอยู่ประมาณจะมีอยู่ 30 60 70 75 120 140 144นะ240 คืออันที่จริงผมก็ไม่จำเป็นต้องไป cap ขนาดเท่าไหร่ก็ไม่ต้อง cap เฟรมเท่าไหร่ก็ได้ครับผม เราก็ปล่อยมันไปเลย แต่ถ้าอยากจะเล่นแบบเหมือนปกติอ่ะ ก็ ปรับแค่60ปรับแค่60เลย แต่ถ้าอยากจะไปที่สุดก็แบบ เอาแบบไม่ต้องไป cap ไปกด cap อะไรเลยนะ เนี่ยผมไม่กด cap อะไรเลย แล้วก็อันต่อมาครับผม เราจะลบtexture เราจะลบ texture ออก เพื่อให้แบบไงให้เหมือนกับ เราเปิด RTX อะไรว่าเราเปิด Ray Tracing อ่ะ เพราะว่าตอนที่ผมเล่นอ่ะ มันจะมีภาพสะท้อนแสงมาจากพื้นครับผม ให้เราทำการไปที่ Property Open File Location อันนี้ ใครอันนี้ผมทำไปแล้วนะ ครั้งหนึ่ง ไม่ ใครอยากจะย้อนกลับไปดูก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเองครับผม กดเข้ามาที่แพลตฟอร์ม PC Texture แล้วก็เราจากนั้นให้เราลบ ไอ้พวก texture ต่างๆ เนี่ย เราจะเว้นไว้2 texture ครับผม ก็คือ Sky แล้วก็ Water แค่นั้นแหละครับ Wood อันนี้ Wood Plant อันนี้ลบไปออก อันนี้ไม่ต้องลบหรอก จะลบก็ลบออกไม่ต้องลบ อันนี้จริงถ้าอยากจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ย ก็ เก็บไว้ใส่โฟลเดอร์ไหนก็ได้ นี่ใส่ไว้ในโฟลเดอร์นี้ครับผม Roblox Texture เนี่ย ผมก็เขียนไว้เลย นะ เพื่อเป็นการ จะได้ไม่ต้องให้เรานั้นไปโหลดลบแล้วก็โหลดใหม่อีกครั้ง นะ แล้วถ้าอยากจะไปให้สุด จะเอาให้สุดกว่านี้ก็ เอานี่ก็ได้กัน เอานี่ก็แล้วกันนะครับผม NVIDIA ไปที่ Control Panel NVIDIA Control Panel ครับผม
แล้วจากนั้นเราก็รอ รอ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 
นี่ครับผม เอาให้สุดเลยไปให้สุด เนี่ยปรับแล้วก็ไปที่ไอเนี้ย Manager 3D Setting ไง โอ้อ๋อ อันนี้ความ อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยว ภาพคมชัด ถ้าอยากจะเอาใครที่มีจอดีๆ แล้วปรับภาพคมชัดได้นี่ก็โอเคแล้ว ใครชอบแบบคมๆก็ปรับแบบคมๆไป นี่ครับ ไอ้ตรงนี้ก็ปรับเป็น performance อะไร prefer maximum performance ปรับแค่ 2 อย่างเนี่ยผม Texture Filter Quality ก็ปรับเป็น High Performance นะผม ง่ายๆเองนะ ผมรู้จะอวยกันว่า เอ้ย เด็กอนุบาลก็ทำได้ แน่ใจ แน่ใจเด็กมันจะมาดูเหรอ ถ้าน้องไม่พูด ผมก็ยังไม่พูด <laughs> แล้วถ้าเกิดว่าเราเข้าเกมแล้ว เฮ้ย แล้วมันแหลกกว่าเดิมอีกเนี่ย ก็ ไปให้สุดเลย ไปให้สุดบอกแล้ว คลิปนี้ต้องไปให้สุด และไม่ต้องถามว่าทำเพื่อ เนี่ยผมเราก็กดเข้าเกม ไปให้สุดเลย ไปให้สุดเลย นอกจากเราจะลบ texture ออกแล้วเนี่ย แล้วมันจะมีปัญหาเรื่องคือเรื่อง ping เนี่ย คือ ping อ่ะอันที่จริงมันขึ้นอยู่ที่เราเตอร์หรือไม่ก็ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ของ Arsenal ไอเซิร์ฟเวอร์ของ Roblox ครับผม นะ มันจะมีปัญหาอยู่นิดหน่อย แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะแก้ไขแล้ว ตรงนี้ คือถ้าเราเปิดสมมติถ้าเราเปิด shader ทิ้งไว้เนี่ย ก็ให้เราทำการปิดไปเลยนะ ปิดไปเลย เนี่ยผม เนี่ยภาพมันจะเป็นอย่างนี้ แบบคือไม่มีภาพแบบอะไรจริง คือมันเหมือนกับว่า ภาพมันว่างเปล่านะ texture มันว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย แล้วตรงนี้ก็เป็น manual ปรับเป็น manual ให้ เนี่ย ปรับ กราฟิกให้มันต่ำอยู่ในเลเวล1ปรับให้มันอยู่ใน1เลย และจะบอกได้เลยครับว่ามันลื่นมาก เดี๋ยวลองเล่นดูกันครับ แต่ถ้าอยากจะเล่นแบบให้ อันนี้ไงให้ตันประมาณ240เนี่ย ก็ขยายจอ เอ้ย ย่อจอให้เล็กลงก็พอครับผม เดี๋ยวลองไปเล่นดู เต็มอ่ะเราไม่เอาจริงจังนี่ครับผมบอกเลยโคตรลื่นเลย ใครสเปคต่ำเนี่ยก็เล่นได้ครับผม ไม่ต่ำมากๆ บอกเลยโคตรลื่น โอเค ก็มีอยู่แค่นี้ครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ครั้งหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ